ไม่เคยจำอะไรนอกจากจำเจ้าแหละ
ใครก็ได้เอากูไปที
ไม่เรียกพี่ได้ไหมอ่ะ
เรียกอะไรครับ
เรียกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พี่อ่ะคิดเอาเอง
พี่สาวพี่สาว
โอ้โห พี่สาวหนักกว่าพี่แป้งอีก เดี๋ยวเดี๋ยวดอยไปไหนก่อนดอยปิดไมค์ไปแล้วบอก
ไม่ไปแล้วเราชอบใคร
ชอบใครพูดได้เหรอ
หนึ่งช็อตกูได้ดิ
ชอบเขาไปเขาไม่ได้ชอบเราไง
ใครก็ได้เอากูไปที
อืม
เอาดอย
อืม ไม่เป็นไรพี่แป้งเดี๋ยวตาหน้าเดาว่าน่าจะไปแล้วแหละ
เอาทำไมอ่ะ โอ้โหดอยอยู่กับกีดกูเออ
จบแล้วครับจบแล้ว
อ่าจบแล้วหมายถึงความสัมพันธ์ของเราอ่ะจบแล้วเหรอ
หมายถึงเกมนั่นแหละครับ
อ่าแสดงว่าความสัมพันธ์ยังอยู่
ที่อะไรเนี่ย
เราไม่มี mission บอก
จีบพี่แป้งไปเล่นไปไงเออสุดยอดนะ
ใครจีบ
ให้กิจจีบดิก็เป็นคอนเทนต์กิจกิจดอยทำคลิปแล้วไม่เกี่ยว
เหรอกิดกิดไม่จีบหรอก
ไม่ต้องจีบพี่แป้งก็จีบกิจอยู่แล้วเออกิจไม่ต้องจีบหรอก
ฉันกลัวไม่ใช่อะไรเจ็ด
แป้งเล่นอะไรครับ
บอกเลย
สิบห้าบาท
ป่าเหรอ
เขาเล่นซิลเขาเล่นซิลเขาไปฝึกซิลมาให้ให้กิจเป็นคนประเมินเออ
ซิวซิวหรือเปล่า
ซิลใช่
ซิล
ครับ
มันถึงซิลด้วย
ซิล ซิล ซิลซิลแหละซิลซิล
เออนึกว่าซันซิลอะไรเงี้ยแบบ
ผมเล่นซิวคือตัวอะไร
เอาเขาเรียกซิลบอกไม่รู้แล้วเรียกซิลไง
ใช่ครับเขาเรียกว่าซิวครับ
เรียกยากนักเรียกที่รักแล้วกัน
เรียกได้หมดแหละครับ
อะไรครับเนี่ย
ไหนบอกมาขายสกินแต่เล่นซิวอะ
ก็ให้กิจงายโชว์ก่อนไง
คน ใช่
เขาไม่ได้อยากขาย skin ก็อยากเล่นไอ้กิจง่ายไหมกิจ
เออ ไม่อยากขายอยู่เดี๋ยวเขาไม่จ้างนะเจ้าพูดอะไรอย่างนี้
อ๋อ เข้าใจพี่เพราะพี่ชอบก็อยากเล่นกับผมไง
เออใช่ แต่พี่ไม่พี่ไม่มีอะไรแอบแฝง
พี่คาดหวังอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ เราเป็นเก่งๆกันจังวะเป็นไรเนี่ยเขาเป็นน้ำเจ้าเป็นหินดอยเป็นไรดอยเป็นก้อนเมฆโอเค
นี่นี่ดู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 ท่าดูท่าเต้นผมดู
เป็นอะไรก็เป็น
มีท่านั้นด้วยเหรอ
เป็นไงครับ
เดิน
เป็นไงพี่แป้งเท่ปะ
อืมเท่เสมอแหละ
เนี่ย นะดูท่าเต้นผมดิ
เท่เท่รักเท่รัก
ใคร ใครก็ได้ช่วยกูทีไอ้เหี้ย
ช่วยขายหน่อยดิ
แล้วให้อะไรตอบแทนปะล่ะ
อยากได้อะไรอ่ะ
ได้ทุกอย่างเหรอ
ให้ที่เท่าที่จะให้ได้อ่ะ
เอาอยากให้เจ้ามาชอบค่อยไง ตึงเลย
เขินแหละเงี้ย
อย่างเงียบดี จบแล้วดอยจบเบิงที่ล่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดอยไม่เกี่ยวดอยไม่ต้องไม่ต้องดอยไม่ช่วยแล้ว
ก็เราขออะไรที่มันยากอะ
เอ้ย
มันยากเหรอ
อุ้ย
ยากยาก
ไม่ชอบเขามันยากมากเลยเหรอ
มันยากครับจำทำไมอ่ะ
จำไว้ โอ้ยนี่นี่นี่เบเนตเบเนตเบเนต
เราครับผม
มันล่อมันล่อ
ถึงไหมถึงไหม
เปิดเปิดบัฟหน่อยปะ
เปิดคลิปแต่ไม่เคยเปิดใจเลยเนาะ
มากิดง่าย กิดง่ายโอ้
ชีฟ อืม
เออไงเปิดเป็นแต่คลิปไม่เคยเปิดใจไงนี่แหละคนเราอะ
อ๋อ อ๋อ
ใจร้ายใจดำ
อ๋อ
ใจเป็นสีมืดมน
ไม่ชอบคนใจร้ายเหรอ
จะเป็นคนยังไงก็ชอบหมดแหละ
แล้วชอบใคร
อุ้ย
เฮ้ยเอาแล้ววะ
อุ้ยชอบใครพูดได้เหรอ
หนึ่งช็อตพูดได้ดิ
ชอบเขาไปเขาไม่ได้ชอบเราไง
อยากได้อะไรอ่ะ
ได้ทุกอย่างเหรอ
ให้ที่เท่าที่จะให้ได้อ่ะ
เอาอยากให้เจ้ามาชอบค่อยไง
มันยากครับ
แล้วไม่ต้องพูดอีกพอพอพอ
ใช่ไหมดอยเนาะ
ตัดพ้อเหลือเกินให้ตายเถอะ
แป้งรู้ไหมว่าเวลพาสเนี่ยเขาขายกี่คูปอง
สองร้อยเก้าเก้า
และอีกแพ็คหนึ่งล่ะครับ
อีกแพ็คหนึ่งห้าร้อยสี่สิบสามใช่ไหมวะ
สี่สิบเก้าถูกครับถูกเฮ้ยแล้วก็มาเป็นงานจริงนี่หว่า
เออ ไม่เคยจำอะไรนอกจากจำเจ้าแหละ
โอ้โห
ใครก็ได้เอาบูไปที
ถ้าจำได้จริงผมถามมันเกิดผมพี่แป้งจะตอบถูกไหม
เฮ้ยเอาวะ
เอ้ยเดี๋ยว
หยุดเดี๋ยวนี้ตอบเลยตอบเลยนี้ตอบเลยนี้ตอบเลย
อ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
แน่ใจเหรอ
ยี่สิบเอ็ด
ขนาดคนดูยังรู้เลยนะ
เขาไม่ใช่คนดูไง อุ้ยตายแม่มันเลยอ่ะวันที่เท่าไหร่วะยี่สิบสองมิถุนา
แสดง ใช่เหรอแน่ใจเห
เอ้าทำไมเพิ่ม
ใช่ยี่
รอ
เครื่องเพิ่มลดลดมานะ
ยี่ยี่สิบสองมิถุนาเขามั่นใจใช่ไหมใช่แล้วให้อะไร
เอาแน่แน่ใจเหรอพี่ตอบไม่แน่ใจแล้วเหรอ
ก็แน่ใจแน่ใจ
ใส่กันแล้ววะใส่กันแล้ว
อยากได้อะไรอันนี้อันนี้คือมั่นใจแล้วใช่ไหมว่ายี่สิบสอง
ก็มั่นใจยี่สิบสองมิถุนาไง จำได้จำได้
ไม่อ่านแชทแน่เลยดูทรงนี้
ไม่ได้อ่านเล่นเกมอยู่จะมาองมาอ่านอะไรสรุปถูกใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่มีเรื่อง
ถูก
เขาบอกเราใส่ใจทุกรายละเอียดดอย stream ป่ะนี่
ตีมดิ
เอ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิจะใส่อารมณ์ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขึ้นอะไรเลย
เออ
มีความวางแผนนะเฮียเริ่มน่ากลัวนะเราอะ
ไม่ใช่น่ารักหรอ
<laughs> น่ากลัว อีแผนนี้น่ากลัว น่ารักแค่คนอื่นพูดอย่างเดียวพอ
คนอื่นเขาไม่พูดไง
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
โอ้ยนี่ก็ยิงจังเลย ถามใครก็ได้
ต่อไปก็ดีแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้า
อ่ะ
ถึงถึงเหรอถึงเหรอ
ไม่ทันแล้วพี่แป้ง ทุกอย่างมันถูกเปิดเผยมาแล้ว แป้งแป้งต้องบอกว่าทักต้องถามกิจว่าเออกิจรู้ไหมนี่ต้องเริ่มอย่างนี้
อ๋อกิด
เดี๋ยวมันงงเดี๋ยวมันสับสน
กิดรู้ไหม
ครับรู้อะไรครับ
รู้เปล่า
รู้อะไรครับ
โอ้ย
ผมไม่ได้ฟังไง
เหรอ <laughs> ได้ยินเสียงหัวใจเขาไหม
ทำไมอ่ะ พลาดอะไรไปวะเนี่ย อ๋อมันมันเล่นได้ด้วยเหรอ จังหวะนี้มาเล่นได้ด้วยเหรอครับพี่แป้ง
เล่นได้หมดแหละ ไม่เรียกพี่ได้ไหมอ่ะ
เรียกอะไรครับ
เรียกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พี่อ่ะคิดเอาเอง
พี่สาวพี่สาว
โอ้โห พี่สาวหนักกว่าพี่แป้งอีก โอ้เรียกน้องแป้งไป
ไป
น้องแป้งไป
เล่นเลยพี่จ๊อบลุยไปตายผมหน่อยไปตายผมหน่อย
ไม่ได้มี ไม่เอา
โอ้ แล้วค่อยเชิญเต้ผมขายสกินจริงปะเนี่ยไอ้พี่ไปตายผมเมื่อกี้มันตายเหมือนกันผมยังไม่ได้ทันเดอร์เบิร์ดเลย
อ่าคือ
อะไรนะธงชัยเหรอ
อ่ะอันนี้เล่นมุกอะไรครับเนี่ย
เบิร์ดไง
อ๋อ
อืม
โอ้โห ติง เข้าไปทำไม
พี่สาวพี่สาว
ใช่เจ็บไปทั้งหัวใจพี่สาว comeback สาว move on แล้วรอบนึง กลับมาพี่สาวเหมือนเดิม
พี่สาวพี่สาว
move on ได้วะ
อืมซิลเขาผ่านไหมบี
เรียกจากสกอร์ยังไม่ผ่านนะครับ
อ้าวรู้ได้ไงว่าเขาเรียกตัวเองว่าบีน่ะอยู่กันตั้งสองคน
โอเค
เอาละใส่กันแล้ววะใส่กันแล้วยังมีคนโดนจับแล้วกิจไม่ได้
เล่นไม่ได้แล้วพี่มันมันลึกไปมัน
ไป
มันมันคูลดาวเสร็จแล้ว
เชื่อมั่น
ก็พี่ถอยทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่ก็เข้ามามันก็ต้องดาวอย่างนี้ไง
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ โอ้โหย ตายไหมล่ะ
พี่ถ้าผมไม่ช่วยฆ่าไม่ได้เนาะ
เขาผ่านไม่ดี หรอ
เออ
ข้ารักเองได้ไหมล่ะ
คนละค่าอันนั้นมันคนละครั้งนะ
อ๋อ แล้วเขามีค่าปะ
มีครับมีที่สุดเลย
ก็ตอบเฉยๆมีครับเฉยๆก็ได้ ให้มันน่ารักหน่อยก็ได้หรอก มันเป็นเฉยไฉ
ตอบจริงใจก็หาว่าเฉยไฉเหรอได้
เจ็บไหมจ้อย
โอเคกูตายโอเคฟิกจับสองตัว ตายมึงก็ได้
อย่าตายนะถ้าตายแล้วเขาจะอยู่กับใครอ่ะ มันเป็นแค่อากาศ ให้มันผ่านพัดไป เฮ้ยป้อม โอ้
Have defeated
โหนี่ <laughs> ลาวิวที่ผลงานค่อยเด้อ
Has been defeated.
ขออนุญาต กันนะครับจริงๆไม่ต้องขอก็ได้นี่หว่าป่าเรา
อืม
เปล่าครับ
ขออะไรหรอ
เปล่าไม่ได้ขออะไร
ขออะไรเมื่อกี้ได้ยินว่าขออะไรนะ
ไม่ได้ขออะไรเลยขออนุญาต กันนะครับจริงๆไม่ต้องขอก็ได้นี่หว่าป่าเรา
ให้ปล่อยไหนเจ้า ให้ปล่อยไหนนอกหรือใน หืม ให้ปล่อยไหน
มันปล่อยที่ไหนก็ได้นี่ครับเดี๋ยวนี้
เอาเหรออยากให้ปล่อยไหนล่ะก็ตอบมานอกหรือใน
ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งอ่ะ
เราทะลึ่งอะไรก็ถามว่านอกหรือในเลนก็แค่นั้นเนี่ยเราคิดไงเราเราคิดเราคิด
พูดไม่เต็มเมื่อกี้พูดไม่เต็มขอร้อง แล้วเราจะไม่ขึ้นกันจริงๆหรอตรงกลางเนี่ยก๊อตมันเข้าแล้วนะ
เข้าดิเข้าดิเปิดดิ โอ้ยโดนดีด
An ally has been defeated.
ปุ๊บ จะตายแล้วเด้อ
ผมมีใครด้วย
ไปไปสไลด์ตัว
โอ้โหกูบิ๊กติดขื่อขื่อบอยคงไอ้สัตว์ เฮ้ยเอางี้เลยเหรอโอ้โหฟิกเลยเหรอเกินไปเปล่า โอ้ช็อตเมื่อกี้จริงๆผมต้องได้นะ พลาดอ่ะ หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดอยไปไหนก่อน ดอยปิดไมค์ไปแล้วบอ
ไม่ไปแล้วแล้วชอบใคร
ชอบใครพูดได้เหรอ
หนึ่งช็อตพูดได้ดิ
ชอบเขาไปเขาไม่ได้ชอบเราไง
ใครก็ได้เอากูไปที
อืม
เอาดอย
อืม ไม่เป็นไรที่แป้งเดี๋ยวตาหน้าเดาว่าน่าจะไปแล้วแหละ
เอาทำไมอ่ะ
ใครก็ได้เอากูไปที
เฮ้ยเหี้ย โอ้โหเล่นไม่ได้วะเหี้ย
เก็บดาวต่อไง
มีจงมีเกิดอะไรเปล่าวะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาละกลัวกูได้ตายรถแน่คุมโอฟก่อนเลยละกันเมื่อกี้ผมตายจริงนะผมบอกเลยไม่กดโอฟอะ
Onslaught.
สวย
เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์เพจนี้เพิ่นเติมตรงผ่านเว็บ Garena โดยใช้บัตร Garena ปลอดภัย หายห่วงแน่นอน เปย์ให้คุ้ม เปย์แบบไม่ปึกต้องเคเวอร์เปย์ จบง่ายเกิน
Your team has destroyed a tower.
ดอยซึมทำไม
ใครก็ได้เอากูไปที
เอ้า ไปจริงเหรอ
เอ้า
ไปไหน
จริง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 ๆไปเล่นกันไปเล่นกัน
เอาทิ้งกัน
ทิ้งอะไร
เออ ทิ้งกันเฉยเลย
นั่นแหละ